สวัสดีจ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ทุกผู้ทุกคนจ้า วันนี้นะจะพาเข้าไปดู วันนี้จะพาเพื่อนๆพี่ๆไปติดตาม ผลทุเรียนที่ทาบไปวันก่อน ได้10วัน 10วันมันเป็นยังไงไปเลย วันนี้พามาดูต้นทุเรียนอีกแล้วนะ นี่เมื่อวานพาไปดูต้นไม้ วันนี้พามาดูต้นทุเรียน ทุเรียนก็ที่ทาบไปวันก่อนนะคะเพื่อนๆ พอดีขออนุญาตพูดไทยสักนิดหน่อยนะคะ เพื่อนๆเข้ามาหลายภาค จะได้สื่อกันแบบไม่ต้องมาแปลว่าฟังไม่ค่อยเข้าใจอะไรอย่างนี้นะคะเนาะ ก็อยากจะบอกเพื่อนว่า ต้นทุเรียนต้นนี้ เปลี่ยนยอด2ยอด ซื้อต้นมาต้นละ 70 บาท เป็นเหมาสังคิงกับเป็นทุเรียนก้านยาว พอดีมันครบอายุในการมันได้กำหนดที่จะเอามาให้ดูเนาะก็คือ10วัน 10วันวันนั้นทำไปวันที่ 23เดือนที่แล้วที่ผ่านมาวันนี้ก็วันที่4เนาะก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่ ตอนที่ทำน่ะ ใบมันก็ไม่ร่วงหรอก เดี๋ยวนี้มันนอนอยู่ ฝนก็ตกใส่ นี่ เหลืออยู่ใบเดียว เหลืออยู่ใบเดียวค่ะ เนี่ยใบเดียว ตัวนั้นเป็นที่เหลืออยู่ใบเดียวนี่จะเป็นอันนี้เด้อ เป็นเป็นก้านยาว ที่เหลืออยู่ใบเดียวเป็นก้านยาว แต่ไอตัวนี้ที่เหลืออยู่ ยอดด้วยนะ เป็นเหมาสังคิงเหมาสังคิงนะคะเนาะเหมาสังคิง แต่ไอที่เราที่ทาบนั่นก็คือเนี่ยสองต้นสองต้นแล้วก็ตัวนี้สดชื่นมากเลย นี่ที่รอยทาบ แต่อันนี้ก็คือเอาใบมีดโกนมา กะว่าจะเอามาทำอะไรเอามากรีดอันนี้ค่ะ มากรีดนี้กรีดถุงนี้ เพื่อจะให้น้ำฝนมันลงไป ให้น้ำฝนมันลงไปโดนเราไม่ต้องรดน้ำอ่ะนะไม่ต้องรดน้ำกะว่านะมีความคิดว่าถ้า40วันอ่ะมันจะดูก็ได้ แต่ว่าคิดว่าจะไม่ดูก็คือจะปล่อยไว้ให้มันนอนแบบนี้เลย ให้มันอยู่แบบคือปล่อยเข้าไปเลยอ่ะนะคะ ว่าอีกสักนู่นแหละจนกระทั่งเรามั่นใจอ่ะ ถ้าเราไปแกะดูเราก็ไม่ชัวร์นะ ก็เลยว่าจะเอาไว้สัก 2-3 เดือนนู่นแหละนะ หรือว่าตัวนี้รากตัวนี้มันจะติดลงไปเลยตรงนี้ที่กองดินก็ยังไม่แน่ ตอนนี้ก็จะกรีดออกมาก่อน กรีดให้มันขาดนะ ขาดแล้ว ขาดแล้วค่ะ ขาดแล้วตัวนี้ก็จะกรีด มีดโกนนี่แหละ แล้วเราก็เปิดดู นะ เปิดดู เพื่อให้มัน ไม่อับ แล้วก็เพื่อไม่ให้มัน ยังไงอะเพื่อให้รากมันได้ถูกแดดบ้าง นะ เพราะช่วงนี้มันฤดูฝนเนาะ นี่ ก็จะเปิดดูรากมัน นี่รากก็จะอยู่ประมาณนี้ นะ แล้วก็ นี่มันก่อนหยอดไตโคโดมาลงไป นะ นี่มันก็จะมีไตโคโดมาเขียวๆอยู่ตรงนี้ นี่ เพื่อกันรากเน่าโคนเน่าอะไรก็ว่าไป เนี่ยฝังอยู่ตรงนี้ค่ะ นะ ตัวนู้นก็เหมือนกันก็จะกรีดเหมือนกัน นะก็จะเอามีดโกนนี่แหละกรีด เพื่อให้มันไปมาเพื่อให้มันได้ ถูกแดดหรือก็รากมันได้หายใจมันไม่อับเกิน เพราะว่าไอ้ยอดมันเราก็มาผูกใช่ไหมผูกใส่ต้นนี้ ต้นแม่มันอะ ต้นที่เราทาบอะ ตัวนี้เราก็ต้อง ให้มันอันนี้หน่อย เปิดหน่อยคือให้มันอยู่ประมาณนี้เนาะให้มันนอนอยู่ประมาณนี้ ตัดถุงออกแล้ว เอามีดโกนมากรีด หนึ่งไม่ให้มันอับเกินแล้วให้รากเขาไม่ขดไม่งอเกินให้เขาได้หายใจได้ ถ้ารากมันแน่นเกินมันหายใจไม่ได้มันก็อาจจะ ทำให้พวกเนี้ยที่นอนอยู่เนี้ยที่ต้นเขาอะที่นอนอยู่ตรงเนี้ย ยอดที่เราจะเหลือไว้เนี่ยกลัวมันจะไม่รอดเนาะนี่มันเหลืออยู่ใบหนึ่งก็คือก้านยาวมันเหลืออยู่สองสามใบอยู่ตรงนี้นี่ ตัวนี้จะเป็นเหมาสังคิง แล้วอีกยอดหนึ่งที่เราเอามาก็คือจะต่อไว้ตรงนี้ ต่อไว้ตรงนี้ เนาะคือวันนี้ได้10ที่มาถ่ายให้ดูวันนี้ก็คือได้10วันนะ10วันเราก็ลุ้นไปเนาะ45วัน ค่อยมาดูว่าไอ้ตัวรากมันจะเป็นยังไงนะตัวรากเป็นยังไง45วัน เดี๋ยวจะพาไปดูอีกต้นหนึ่ง นะพาไปดูอีกต้นหนึ่งเพราะว่าวันนั้นซื้อมา3ต้นต้นนั้นมันจะเป็นเหมาสังคิงไปต่อกับต้นทุเรียนปลูกมิตรเหมือนกัน ที่แล้วที่ทำอยู่ ก็ภูมิใจนำเสนอนะต้นนี้ก็ดี เนี่ยรอยทาบของเขา นี่รอยทาบของเขาค่ะ ต้นนี้ ปีที่แล้วที่ทำก็อันนี้เอา ทุเรียน อันนั้นมาเปลี่ยนตัวนี้เป็นทุเรียน อะไรเป็นทุเรียน ไม่ใช่เหมาสังคิง เป็น หมอนทองเนาะภูมิใจนำเสนอต้นนี้ ทาบติดปีที่แล้ว เดี๋ยวก็ลุ้นไปเพราะว่า ดูแล้วมันก็โตช้าแต่ก็รากเขาแข็งแรง เราก็ภูมิใจนำเสนอเอาไปดูอีกต้นจะเหลืองเพราะเขาอยู่กลางแจ้งแดดเปรี้ยงๆพอแดดเปรี้ยงๆตรงนี้ไม่มีต้นกล้วยเลย พอไม่มีต้นกล้วยไม่มีหลังคาไม่มีอะไรที่มุงอยู่ แล้วก็วันนั้นที่ทาบมันเป็นช่วงที่มันแดดกลางวันด้วยนะที่ทาบวันนั้นแต่ที่เอาวันนี้มาคุมเพราะว่า มันร้อนจัดๆเลยตรงนี้เพราะมันไม่มีต้นกล้วย แล้วก็จะเปิดดูว่าไอ้ที่คุมไว้เนี่ยเป็นอย่างไรนะก็ใส่ไตรโคโดมาลงไปเหมือนกันนี่โคนของเขา นะโคนของเขารากของเขา นี่ แล้วก็มันก็นอนใช่ไหมก็ขดนอนลงไป แล้วก็เนี่ยที่รอยทาบตัวนี้จะทาบต่ำลงไปหน่อย ต่ำไป แต่นี่ก็ เห็นยอดของเขาตรงนี้นี่เห็นไหมมิดข้าวสารเขาตรงนี้ แต่ก็10 วันแล้วเห็นมิดข้าวสารเขาก็สดใส สดใสโตอยู่ ค่อยลุ้นอีกต่อไปสักอีก10 วันแล้วค่อยมาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะแต่เห็นยอดข้างบนตัวเนี้ยตัวนี้เขาก็ แตกอยู่แต่ว่าอย่าลืมว่าตรงนี้มันคือแดดเปรี้ยงๆเลยนะมันแดดมากแดด แบบ ร้อนแล้วก็แดดไม่มีต้นไม้อันนั้นเลยนะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อให้คุณแม่ลูกสี่ได้มีคลิปต่อๆไปขอบคุณและสวัสดีค่ะ